สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับพ่อใหญ่คำผาน คนโกสุริโยบันทา มีตั้งแต่โกไปหน้า เงินสิใช้กะบ่มีพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาสิว่าจั่งใดล่ะ มาเว้ามาจามาทักทาย FC แฟนคลับทางช่อง Esarn column ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ในรอบเดือนเลยทีเดียว เอ้า เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นที่ทราบกันแล้ว เพราะว่าสื่อใหญ่ๆ สำนักข่าวใหญ่ๆ เพจใหญ่ๆ ก็ประโคมข่าวกันพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางหมอลำสตอรี่ ข่าวลูกทุ่ง แล้วก็เพจดังจั่งเพจแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ด เมื่อวานนี้เพิ่นได้ลงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่ากันว่าเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เข้าไปกราบหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระเกจิดังแห่งเมืองกาฬสินธุ์ เมืองดำน้ำ ดินดำน้ำซุ่มนี่ล่ะพี่น้อง แล้วกะสิเป็นที่ทราบกันว่าถ้ามีตัวเลขเกี่ยวพันกับน้องอุ๋งอิ๋ง มักสิให้โชคให้ลาภสำหรับ FC แฟนคลับที่ว่ากันว่าเชื่อและกะศรัทธาในตรงจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล และก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี้ก็เกิดหลายๆ เหตุการณ์ตามที่ FC แฟนคลับได้รับทราบรับชมกันทางหลายๆ ช่องทางนี่ล่ะพี่น้อง มีบางช่วงบางตอนบางคลิปที่ว่ากันว่าพี่น้องอาจสิยังบ่ทันได้ฮู้จัก บางคนอาจสิบ่ทันได้เห็น บ่ทันได้ยิน หรือว่าบ่ได้ไปโฟกัสตรงนั้น มื้อวานนี้มีตัวเลขเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาหลายชุดเลยทีเดียว แล้วก็ว่ากันว่ามื้อคืนนี้กลับไปให้โชคให้ลาภ FC แฟนคลับทางต่างประเทศพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่ มื้อวานนี้เริ่มจากนี่เลยพี่น้อง ทิปที่ทางหลวงปู่เพิ่นได้มอบให้ ได้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลังจากที่ว่ากันว่าหลวงปู่ขอเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน โดยให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนร้องเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือน้ำตาหล่นบนที่นอน แล้วพอแต่ร้องจบ หลวงปู่ก็ได้ให้ทิปนี่แหละพี่น้อง กับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแบงค์ 500 หลายใบอยู่ แต่ว่ามีคนไปถ่ายมาแล้วก็ซูมตัวเลข พ่อใหญ่คำผานเห็นแค่สองใบพี่น้อง ซึ่งสองใบนี่ล่ะ สองใบเป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง กลับไปให้โชคให้ลาภทางต่างประเทศ ทางเหงียนพุ้นละว่าจั่งซี้ซะไป ทางอันพุ้นละ เวียดพุ้นละ เป็นตัวเลขใดแน่พี่น้อง ใบหนึ่งที่พ่อใหญ่คำผานเห็นลง 5117 พี่น้อง ซึ่งการออกสลากของทางต่างประเทศเมื่อคืนนี้ปกติกะเป็น 17 ละ ที่ออกรางวัล ก็ไปตรงกับแบงค์500พอดี อีหยังสิบังเอิญขนาดนั้น แค่นั้นยังบ่พอพี่น้อง ว่ากันว่าเพิ่นออกหลายอันเด้หลายรางวัลไปทางพิเศษบัดที่นี่พิเศษเป็นจังใด พิเศษเมื่อวานนี่ว่ากันว่าเฮ็ดให้ FC แฟนคลับนี่อึ้งเลยเพราะว่าแบงค์500อีกใบหนึ่งที่เห็นก็คือ ไปตรงกับการออกฉลาก4ตัวพี่น้อง ถึงแม้สิบ่แบบตรงๆเลย แต่ว่าก็ถือว่า4ตัวมาครบทุกตัวพี่น้อง ใบที่2พี่น้องบัดที่นี่ใบที่2เลขที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็คือ7736 7736พี่น้องฟังบ่ผิดแล้วผลการออกฉลากเพิ่นว่ากันว่าครบทั้ง4ตัว นั่นก็คือ6377ถึงแม้ว่าสิบ่ได้เรียงตามลำดับ แต่ว่าก็ถือว่ามาครบทั้ง4ตัวก็สร้างความฮือฮาและก็ให้โชคให้ลาภสำหรับ FC แฟนคลับ ที่ว่ากันว่าติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาเนาะพี่น้อง แล้ว ถ้าพี่น้องจำได้สิมีอีกที่หลวงปู่ให้น้องก็คือแบงค์ร้อยที่เป็นของก้อนหน้านี่ที่เป็นสร้างนะพี่น้องใบแดงๆสดๆสีเลือดนกนะหลวงปู่ก็มาให้มาอีกใบหนึ่งแล้วก็มีพระพุทธรูปอีกหนึ่งองค์ ซึ่งตัวเลขทั้งสองอันนี่ยังบ่ทันได้ไปออกทางใด FC แฟนคลับกะบางส่วนก็ลุ้นกันอยู่ว่าสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะแล้วตัวเลขเป็นจังใดแน่พี่น้องสำหรับแบงค์ร้อยเนาะที่พ่อใหญ่ผานเห็นก็คือที่จำได้ก็คือ609พี่น้องแบงค์ร้อยแบงค์นั้นลงท้ายด้วย609 609แล้วพอตั้งแต่ซูมเข้าไปใต้ฐานพระที่หลวงปู่มอบให้น้องกลับไปเห็นตัวเลขสิว่าบังเอิญบ่สิว่ามันแม่นบ่ก็บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าผมเห็นจังซี่ FC แฟนคลับสิเห็นเป็นจังใดหรือว่าหลวงปู่ก็บ่ได้เขียนเลขดอกคิดว่านะผมคิดว่าน่าสิเป็นยันต์เป็นอักขระพี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งแล้วเบิ่งอีกจังใดมันก็เป็นเลขตัวนี้ล่ะก็เอารูปมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่าเห็นคือผมบ่เลขใต้ฐานพระที่ว่ากันว่าหลวงปู่ให้น้องนี่พ่อใหญ่ผานเห็นเป็นเลข2พี่น้องอยู่ข้างบน แล้วก็มี55อยู่ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะเอาก็แล้วแต่มุมมองของไผของมันสิโศกสิหมานจังใดกะบ่ฮู้ล่ะพี่น้องเพราะว่าทุกครั้งที่ว่ากันว่ามีตัวเลขเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่กะน้องก็บ่ได้บอกว่าให้นำไปซื้อไปเสี่ยงดวงพี่น้องแต่ว่ามันกลับไปออกกับการออกฉลากมองหันมองนี้ไทยแน่ต่างประเทศแน่เพื่อนบ้านแน่จังซี่เนาะซึ่งก็ให้โชคให้ลาภสำหรับผู้ที่เชื่อและก็ติดตามน้องหลายๆครั้งหลายๆคราวโดยเฉพาะการว่ากันว่าน้องอุ๋งอิ๋งหลุดปากจังซี่ก็ถือว่าสร้างความฮือฮามาแล้วหลายครั้งต่อหลายครั้งเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะพี่น้องกะบ่สนับสนุนให้การ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ บางคนบาง สำนักข่าวก็อาจสิเฮ็ดไปแล้ว แต่ว่าถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้เห็นก็มารับชมทางช่อง Esarn column นำพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังกัน คือเก่าเหมือนเดิมแล้วว่ากันว่าตอนนี้สำหรับ วงการหมอลำกะใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้ว หลังจากที่ว่ากันว่าปิดฤดูกาลไปตั้งแต่พุ่นละ บางวงกับมิถุนาบางวงกรกฎา ปิดมาเพราะสาเหตุยังไงก็เกี่ยวกับนี่แหละฤดูพี่น้องฤดูฝน ช่วงมรสุมหมอลำก็ไปหากิน ลำบาก ใส่สิเจอ ลมเจอฝนเจอพายุเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้เข้าช่วงเข้าพรรษางานทั้งบุญทั้งกุศลจังซี่ก็สิบ่ใครมีเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ใกล้สิเปิดแล้ว FC แฟนคลับก็รอลุ้นกันว่ากันว่าเดือนนี้ก็สิทยอยเปิดสำหรับหลายๆวง แต่ว่า วันที่ 31 ที่สิฮอดนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหมอลำวงเปิดใหม่แต่ว่าคิวงาน ไม่ธรรมดา100กว่าคิวงานแล้วพี่น้อง นั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ ซึ่งเมื่อเปิดฤดูกาลวันที่ 31 สิฮอดนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็จะไปเปิดคือกัน เปิดวงนี้พี่น้อง แล้ววงสาวน้อยเปลี่ยนเพลงวงใหญ่เป็นมือใด สำหรับวงใหญ่วงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็สิเปิดฤดูกาลวันที่ 21 กันยาเดือนหน้านี่แหละพี่น้อง กะ FC แฟนคลับตอนนี้บ้านฮักหลายๆกลุ่มหลายๆบ้านก็มีการนัดแนะกันแล้วว่าสิไปจังใดมาจังใดบางกลุ่มบางบ้านก็สิมีจัดรถตู้ จัดรถตู้ให้กับ FC แฟนคลับร่วมเดินทางไปนำกันอ้าวจังสั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ก็ขอให้ FC แฟนคลับโชคดีโชคหมานร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ